สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้มาแนะนำหัวข้อที่เราจะเรียนกัน คืนนี้นะครับ ในเรื่องของ ระบบเอนโดแคนนาบินอยด์กับระบบข้อและกระดูกนะครับ ก็เลยนะครับนำนะครับตัวอย่างบางตอน โอเคเสียงใช้ได้นะครับ ครับวันนี้เราจะเรียนนะครับในห้องเรียนออนไลน์นะครับ ถ้าท่านไหนสนใจก็สามารถสอบถามได้นะครับวันนี้มาถึงตอนที่สิบแล้วนะครับ ในเรื่องของ ระบบเอนโดแคนนาบินอยด์เบื้องต้นนะครับ กับระบบข้อและกระดูก นะครับ ซึ่ง นะครับเป็นสิ่งที่นะครับ เป็นสิ่งที่เขาเรียกว่า เป็นสิ่งที่มีข้อมูลการศึกษาวิจัยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ เพราะว่า จากที่ผมติดตามการศึกษาวิจัยของ บริษัทที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจการแพทย์นะครับ พูดง่ายๆก็คือว่าบริษัทที่จะผลิตยาที่เกี่ยวข้องกับการรักษาอาการเจ็บป่วยของผู้คนผ่านระบบเอนโดแคนนาบินอยด์นะครับ ซึ่งระบบหนึ่งซึ่งเป็นระบบที่ใหญ่มากก็คือข้อต่อและกระดูกนะครับ เพราะว่ามนุษย์ของมนุษย์เราทุกคนนะครับ ก็รู้กันอยู่นะครับ มีกระดูกมีโครงสร้างเป็นกระดูกนะครับ ครับและด้วยความที่แนวโน้มนะครับของคนนะครับ มีอายุที่ อายุเยอะขึ้นนะครับพูดง่ายๆคืออายุยืนขึ้นนะครับแน่นอนนะครับ สิ่งที่ตามมาในสังคมผู้สูงอายุก็คือว่าในเรื่องของปัญหาในเรื่องของระบบโครงสร้างของร่างกาย นะครับ นั่นก็คือในเรื่องของข้อและกระดูก นะครับ ทีนี้นะครับ จาก ที่ผ่านๆมานะครับ วงการการแพทย์เนี่ยก็พยายามคิดค้นยานะครับ หรือ สารอะไรก็ตามนะครับ มาใช้ในการรักษาภาวะที่เกี่ยวข้องกับข้อและกระดูกนะครับ โดยเฉพาะผู้สูงอายุนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในสังคมผู้สูงอายุแล้วนะครับ สิ่งที่ตามมาก็คือภาวะของในเรื่องของกระดูกพรุน ทีนี้ ถ้าใครเคยกินหรือเคยประสบ ใช้ยาเนี่ย เราจะพบว่า รักยาในกลุ่มรักษาภาวะของโรคกระดูกพรุนหรือผู้หญิงวัยทองหรือผู้ชายวัยเงินเนี่ยที่ที่หมดฮอร์โมนเนี่ยมันจะเป็นปัจจัยในการเร่งการเกิดกระดูกพรุนเนี่ยเราพบว่า ยาเนี่ยมันมีผลข้างเคียงของที่ค่อนข้างที่จะเยอะครับทีนี้ การวิจัยสมัยใหม่นะครับ การค้นพบสมัยใหม่เนี่ยอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่า เป็นการค้นพบในเรื่องของบทบาทหน้าที่ของระบบเอนโดแคนนาบินอยด์นะครับ ที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับกระบวนการ รักษาสมดุลหรือขบวนการสร้างกระดูกนะครับสร้างกระดูกตรงนี้แหละครับคือทำให้นะครับตอนนี้นะครับคำว่า Cannabinoid based therapy เนี่ยนะครับค่อนข้างจะมีการพูดถึงวงในวงกว้างนะครับในในเรื่องของการศึกษาวิจัยนะครับในเรื่องของเอ่อการที่พัฒนาต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับการดูแลรักษาหรือพูดง่ายๆก็คือว่าในแวดวงธุรกิจแพทย์การแพทย์หรือธุรกิจยานะครับให้ความสำคัญหรือหันมาให้ความสำคัญในการเบนเข็มทิศทางมาใช้หรือมามาทำการศึกษาวิจัยนะครับในเรื่องของระบบ endocannabinoid มากยิ่งขึ้นนะครับหรือ cannabinoid based therapy หมายความว่าการพุ่งเป้ามาในเรื่องของการรักษาจะโฟกัสในเรื่องของระบบ endocannabinoid เพิ่มมากยิ่งขึ้นเพราะที่ผ่านมาเนี่ยถึงแม้เราพยายามจะหายาหรือคิดค้นยาผ่านกลไกต่างๆไปเนี่ยเราก็พบว่ามันก็ไม่ได้ทำให้รู้สึกว่ามันเข้าใกล้กับความว่ารักษาอาการเจ็บป่วยนั้นๆได้เลยนะครับรวมถึงภาวะเกี่ยวข้องกับข้อและกระดูกด้วยเพราะฉะนั้นการค้นพบบทบาทของระบบ endocannabinoid ที่มีหน้าที่ควบคุมในการสร้างกระดูกในการสลายกระดูกนะครับอยู่ตั้งแต่เด็กจนถึงวัยผู้สูงอายุเนี่ยนะครับรวมถึงการกระตุ้นนะครับเซลล์กระดูกให้มีการเจริญเติบโตนะครับหรือให้มีความแข็งแรงนะครับเมื่อก่อนเราจะเคยได้ยินว่าการใช้แคลเซียมการใช้แร่ธาตุต่างๆนะครับช่วยให้กระดูกแข็งแรงหรือการดื่มนมอันนั้นเป็นส่วนหนึ่งนะครับอันนั้นเป็นแค่วัตถุดิบเล็กๆนะครับแต่บทบาทใหญ่เนี่ยต่อไปเราอาจจะได้เห็นในเรื่องของการใช้สารไฟโตคานาบินอยด์หรือสารแคนาบินอยด์มาจากการสังเคราะห์ทางเคมีก็ตามทีหรือมาจากการสกัดจากพืชกัญชากัญชงก็ตามทีเราจะเห็นบทบาทของมันที่จะเปรียบเสมือนตัวที่จะไปควบคุมกลไกการสร้างหรือสลายกระดูกนะครับหรือยับยั้งการเสื่อมของกระดูกโดยเฉพาะผู้สูงอายุหรือแม้กระทั่งการฟื้นฟูเซลล์กระดูกที่ได้รับการบาดเจ็บอย่างเช่นกระดูกหักนะครับกระดูกหักกระดูกแตกอุบัติเหตุต่างๆนะครับเพื่อที่จะเร่งการสมานนะครับเนื้อเยื่อของกระดูกและที่สำคัญนะครับสิ่งนี้นะครับมีงานศึกษาวิจัยเพิ่มมากยิ่งขึ้นในแวดวงของกีฬาที่จะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นแล้วมีกระดูกแตกกระดูกหักนะครับเริ่มเห็นที่ทางว่าสารไฟโตคานาบินอยด์จากกัญชาหรือกัญชงนะครับสามารถที่จะนะครับทำให้กระบวนการรักษาหรือกระบวนการสมานแผลหรือกระบวนการฟื้นฟูของตัวกระดูกเนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับอันนี้อยู่ในระหว่างการศึกษาวิจัยแต่ถ้าเราดูในเรื่องของทิศทางแล้วคิดว่านะครับ ต่อไปนักกีฬาจะมีการใช้ สารบางชนิดบางตัวที่มีคุณสมบัติในการเร่งฟื้นฟูเซลล์ของตัวเนื้อกระดูกเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับนะครับ ตรงนี้นะครับคือเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดผลดีนะครับ อย่างที่ผมยกภาพประกอบมาให้เนี้ยนะครับ ก็จะเห็นว่านะครับ การทำงานนะครับ การทำงานของตัวระบบ เอนโดคานาบินอยด์ นะครับ ถ้าเราเห็นภาพนะครับ เราก็จะเห็นว่านะครับ มันมีในเรื่องของอะไรครับ มันมีในเรื่องของตัวรับนะครับ มีในเรื่องของสารนะครับ เอนโดคานาบินอยด์ นะครับ นะครับ มีในเรื่องของเอนไซม์ที่ใช้ในการสร้างนะครับ มีทั้งอยู่ในตัว ออสติโอคลาส นะครับ ก็คือเซลล์ที่พูดง่ายๆคือ ฝั่งของการสลายเนื้อกระดูกนะครับ แล้วก็ ออสติโอบลาส นะครับ ก็คือฝั่งที่อยู่ในส่วนของการสร้างเนื้อกระดูก เพราะว่ากระดูกของเราสร้างแล้วก็สลายอยู่ตลอดเวลา สลายเพราะว่าจะเอาแร่ธาตุที่อยู่ในเนื้อกระดูกไปใช้ในกระบวนการต่างๆและในร่างกาย อันนี้พออายุมากขึ้นนี่หรือปัจจัยบางเหตุมันทำให้เกิดกระบวนการสลายมากกว่าสร้าง มันก็เลยเกิดการทำลาย พูดได้ง่ายก็คือว่ามันเหมือนแบบ เรา มีเงินอยู่ แทนที่เราจะหาเงินเข้ามาให้เยอะๆนะครับ ให้มันสมดุลกับรายจ่าย แต่ทีนี้บางครั้งกระบวนการรายจ่ายมันก็มากขึ้น มันก็ทำให้เงินร่อยหรอ มันก็เหมือนกัน คืนนี้ผมจะพูดในเรื่องของรายละเอียด แล้วจะโฟกัสไปในเรื่องของว่าทำไมกระบวนการศึกษาทางการแพทย์นี่เขาให้ความสำคัญเกี่ยวกับสารไฟโตคานาบินอยด์ตัวไหน หรือให้ความสำคัญกับ ตัว cannabinoid receptor ตัวไหน ซึ่งจะเข้ามามีบทบาทในการแก้ไขนะครับ หรือมีบทบาทในเรื่องของการใช้ในการดูแลรักษาผู้ผู้ที่มีปัญหาเรื่องของภาวะกระดูกพรุน หรือว่ามีมีปัญหาในเรื่องของโรคข้อและกระดูกเกิดขึ้นนะครับ หรือแม้กระทั่งใช้เพื่อป้องกันนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ งานวิจัยค่อนข้างที่จะมีแนวโน้มไปในทิศทาง ทิศทางเดียวกัน ซึ่งในอนาคตถ้านะครับ เรานะครับสามารถเข้าถึงกัญชาหรือกัญชงได้อย่าง ทางเพื่อที่ใช้ในการดูแลตัวเองได้อย่าง เกือบร้อยได้อย่างร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะครับ เราก็จะสามารถที่จะมีผลิตภัณฑ์ดีๆขึ้นมา ซึ่งมันจะตรงกับการแก้ไขปัญหาซึ่ง ซึ่งมากกว่ากลไกการออกฤทธิ์ของยาเคมีอยู่นะทุกวันนี้นะครับผมก็นะครับก็วันนี้ก็มาเกริ่นให้ทุกท่านได้นะครับทราบนะครับว่า จริงๆแล้วนะครับในเรื่องของระบบ เอนโดคานาบินอยด์เนี่ยนะครับ เป็นระบบที่ค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับแล้วมีความซับซ้อนนะครับและมีบทบาทสำคัญกับการ ดำรงอยู่ของสภาวะปกติของร่างกายหรือสภาวะที่มีการเกิดโรคเกิดขึ้นนะครับดังนั้น การให้ความสำคัญในการศึกษาตรงนี้มันก็จะสามารถที่จะต่อยอดไปในเรื่องของการดูแลสุขภาพครับเพราะมันเพราะมันมีความสำคัญเมื่อก่อนเราบอกว่าเมื่อก่อนเราไม่เคยมีความเชื่อไปผิดว่าถ้าเราลดไขมันได้เราก็จะลดโรคหัวใจได้แต่ปัจจุบันนี้ข้อมูลมันก็เปลี่ยนไปเห็นไหมครับว่าการลดไขมันมันไม่ได้จำเป็นว่ามันจะป้องกันโรคหัวใจได้มันมีปัจจัยอื่น ตอนนี้ก็เหมือนกันนะครับ ความรู้มันก็มาถึงในเรื่องของระบบเอนโดแคนนาบินอยด์เห็นไหมครับว่า ความรู้มันมีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆตามการค้นพบฉะนั้นการที่เราจะก้าวให้ทันเราต้องเข้าใจกลไกตามธรรมชาติของร่างกายก่อนก่อนที่เราจะหยิบอะไรไปใช้ได้อย่างถูกต้องผมมีผู้ป่วยหลายคนนะครับที่มีปัญหาในเรื่องของ ข้อและกระดูกอย่างเช่นกระดูกหักกระดูกแตกมาเนี่ยครับแล้วเขาสามารถที่จะมีน้ำมันจากกัญชาหรือกัญชงใช้เนี่ยนะครับเขาก็สามารถที่จะ apply แล้วเขาก็รู้สึกว่า กระดูกหรือหรือการฟื้นตัวของข้อของเขาเนี่ยก็ดีนะครับโดยเฉพาะคนที่มีปัญหาเรื่องเรื่องข้ออักเสบเกาต์รูมาตอยอะไรพวกนี้ก็ตอบสนองดียิ่งถ้าได้ใช้ร่วมกับสมุนไพรตัวอื่นซึ่ง ไม่ต้องถึงขนาดเป็นสูตรตำรับยาที่มีส่วนประกอบห้าตัวสิบตัวแค่หนึ่งถึงสองตัวตามที่ผมแนะนำไปเนี่ย ก็สามารถที่จะทำให้เขาฟื้นฟู ที่เขาเกิดขึ้นได้และที่สำคัญคือเขาสามารถทำเองเบื้องต้นได้ โอเคนะครับก็อย่าลืมนะครับคืนนี้เจอกันสองทุ่มครึ่งในห้องเรียนนะครับท่านไหนที่อยากเข้าห้องเรียนก็สอบถามมาได้นะครับผมวันนี้ตอนที่สิบแล้วนะครับเรามีหัวข้อมากกว่าร้อยหัวข้อนะครับก็เรียนกันเป็นปีเลยนะครับเรียนกันเป็นปีเลยกว่าจะจบแล้วงานวิจัยใหม่ๆนี้ออกมาเยอะมากนะครับยิ่งถ้าเรายิ่งถ้าได้ลงลึกลงไปในหัวข้อที่เกี่ยวข้องกันกับแต่ละโรคเนี่ยทุกท่านก็จะเห็นนะครับว่าการใช้สมุนไพร หรือการใช้สารไฟโตแคนนาบินอยด์จากกัญชากัญชงเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่มันเป็นเลื่อนลอยนะครับเมื่อก่อนหลายคนมาสอบถามผม อาจารย์มันมีข้อมูลจริงๆเหรอมันมีงานวิจัยจริงๆเหรอนะครับ อ่า ก็ยกเอกสารการศึกษาวิจัยให้เขาดูนะครับแต่แน่นอนบทบาทของสมุนไพรมันมันไม่ได้มีพูดง่ายๆก็คือว่า ถ้าพูดกันตามตรงๆคือมันไม่ได้มีงบมหาศาลเหมือนยาเคมีที่จะไปศึกษาแล้วทำให้มันไปอยู่ในแนวหน้าของการรักษาทางการแพทย์ได้นะครับมันก็คือพืชสมุนไพรและที่สำคัญพืชสมุนไพรเนี่ยมันไม่สามารถที่จะไป ด้วยสารของมันเองมันไม่สามารถที่จะไปครอบครองได้นะครับมันไม่สามารถที่ไปครอบครองอาจจะครอบครองเทคนิควิธีการสกัดโน่นนี่นั่นก็ว่ากันไปนะครับ แต่ด้วยสารของมันเนี่ยมันไม่สามารถครอบครองได้มันก็เลยเป็นทำให้นะครับ การศึกษาวิจัยมันเลยไม่ค่อยได้มีงบประมาณลงไปทุ่มเพื่อที่จะไปผลักดันให้มันเหมือนกับยาเคมีนะฮะถ้านี่ถ้าถ้าใครอยู่ในแวดวงนี้ก็จะเข้าใจบริบท นะครับแต่ว่าการศึกษาวิจัยกลไกรูปภาพสวยๆแบบที่ทุกท่านเห็นอยู่เนี่ยมันมีการศึกษาวิจัยแน่นอนและมันอธิบายได้ตามเหตุและผลทางวิทยาศาสตร์มันไม่ใช่การแบบมโน ลอยๆขึ้นมาแบบอ้างกันไปอ้างกันมาว่าคนนี้ไม่ใช่นะครับอันนี้คือสิ่งที่ จะได้เห็นในในภาพถ้าถ้าท่านไหนสนใจที่จะเข้าห้องเรียนนะครับผม ก็วันนี้ขอบคุณทุกท่านมากครับเจอกันสองทุ่มครึ่งนะครับในห้องเรียนท่านไหนอยากเข้าห้องเรียนก็ติดต่อมาได้ครับสวัสดีครับ